สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับผมอย่างตรงไปตรงมาเลยครับผมกับเจ้า Nubia Neo 5G ครับที่พีซื้อมาใช่ไหมครับพี่ขอรีวิวอย่างจากใจจริงนะครับว่า ตามผู้ใช้จริงๆครับมันเป็นไงบ้างพี่จะพูดแบบไม่อวยเลยนะครับผมกับคลิปนี้บางทีผมพี่อาจจะพูดไม่เข้าหูติ่งก็ขออภัยด้วยนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับผมกับการรีวิวครั้งนี้บอกเลยว่าพี่จะรีวิวแบบตรงๆเลยครับผมในการใช้งานว่ามันเป็นไงบ้างผมอย่างแรกผมพี่จะพูดถึงเรื่อง body ก่อนกับ body ที่หลายคนนี่ชอบมากกับตัวนี้ครับบอกเลยว่าดีไซน์ body คือมันสวยจริงครับเวลาโดนแสงครับเห็นไหมว่ามันกระพริบครับคือมันสวยจริงๆครับในการใช้งานกับ body ตัวนี้แถมกล้องครับเห็นกล้องไหม มันเป็นดีไซน์ที่มันสวยจริงครับกับการดีไซน์ของกล้องบอกเลยว่าดีไซน์ฝาหลังถือว่าคุณสมบัติคือมันดีจริงครับในการใช้งานกับตัวนี้ไฟแฟลชบางตำแหน่งที่มัน balance ของเครื่องแล้วนี่ครับผมด้านหลังคือมันแบบเป็นวงกลมซ้อนครับผมแล้วก็มี layer ผมในการตกแต่งบริเวณขอบเลนส์กล้องถือว่าด้านหลังครับถือว่าสวยงามมากนะครับแต่ครับผมแต่นะครับมีแต่นะครับ มันเป็นรอยง่ายมาก เป็นรอยง่ายสุดๆเราต้องใส่เคสนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเวลาเราจับครับมันเป็นรอยเหงื่อที่ง่ายมากสุดๆเลยอันนี้พูดจากใจจริงเลยว่ามันเป็นรอยง่ายแต่ด้านหลัง body ครับเราก็หาอะไรผมมาเช็ดเรื่อยๆถือว่าก็สวยงามแต่เมื่อมันโดนจับเยอะๆครับนี่ครับตัวอย่างเช่นเรามาจับแบบนี้ครับมันก็เป็นรอยครับเวลาโดนแสงปั๊บเห็นรอยเลยครับแต่ body คือมันสวยจริงครับมันจับแล้วมันง่ายดีครับผมในการใช้งานตัวนี้ อันนี้คือ body ด้านข้างครับผมก็จะมีช่องใส่ซิมนะครับแล้วก็ด้านล่างครับผมมีรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ลำโพง 1 ตัวเป็นลำโพงแบบ DTS:X นะครับ นี่ครับ นี่เลยบอกเลยว่าคุณสมบัติตัวนี้ครับที่ใช้งานมานะครับมันก็เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบ จะว่ายังไงล่ะดีไซน์ก็ถือว่าผ่านครับผมแต่อาจจะเนื่องด้วยที่มันแบบ body มันแบบ มันเป็นรอยง่ายมากครับผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าคุณสมบัติที่พีใช้งานมากับตัวนี้ก็เรื่อง body ครับผมบอกเลยว่าให้ประมาณสัก 7.5 เต็ม 10 แล้วกันให้คะแนนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับพีนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าทำงานก็โอเคนะผมกับตัวนี้ในการใช้งานนะครับผมในเรื่อง CPU ผมตัวนี้ CPU ตัวนี้ซอฟผม T820 ครับผมในการใช้งานตัว CPU ตัวนี้ถือว่าก็เล่นเกมครับผมบอกเลยว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้เล่นเกมนี่หายห่วงครับแต่ซอฟต์แวร์ครับบางทีมันยังไม่เสถียรมากครับในการใช้งานครับแรมครับ8 จิกบวกเพิ่มได้อีกนะครับผมคือ8บวกเท่าไหร่นะครับบวกเท่าไหร่ แรมตัวนี้ครับผมเพิ่มได้อีก10 จิกรวมเป็นครับผม18 จิก เราสามารถไปเพิ่มได้ผมจะเอาแบบ1จิก2จิก3จิก4จิกก็สามารถไปเพิ่มได้กับตัวนี้ครับผม ผมว่า Unisoc ตัวนี้ผมถ้าอัปเดตอีกสักหน่อยถือว่าโอเคมากกับ CPU ตัวนี้ครับ หน้าจอเป็นแบบหน้าจอ 120 Hz เป็น Full High Def Plus เปิด HDR ทาง YouTube ได้ด้วยนะครับผม 4K 60 เฟรม สุดจริงครับ แต่เปิดไม่ได้ผมมันค้างนะผม อันนี้เปิด HDR ไม่ได้เป็นบั๊กของ YouTube เลยครับ กับรุ่นนี้มันค้างจริงครับ ในการใช้งานที่พีเจอจริงครับผมกับรุ่นนี้บอกเลยว่า อาจจะรอผมตัว Unisoc อัปเดตหรือว่าทาง Nubia อัปเดตอีกทีนะครับ ก็ปัญหานี้เจอจริงครับ กับเรื่องหน้าจอ แต่ผมในการ touch ในการกดพี่มองว่ามัน touch ดีนะ นี่ครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ touch screen หน้าจอ ถือว่าติดนิ้วเอาการครับ เล่นเกมหายห่วงครับ ถ้าใครซื้อแล้วไม่เอาไปซีเรียสเรื่องการถ่ายรูป เรื่องการใช้งานทั่วไปที่มันแบบสบายๆ ก็มันก็หายห่วงครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับเล่นเกมจริงๆครับ กับราคา rate 6,000 ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ อันนี้พี confirm เลยว่ามันเป็นมือถือเล่นเกม เครื่องหนึ่งที่มันคุ้ม แต่มันโทรศัพท์ แต่มันถ่ายรูปได้ แต่มันแบบดู YouTube ดูหนังได้ คุณสมบัติก็ถือว่าพอใช้งานได้ แต่ถ้าเล่นเกมนี่พีให้ 9 เต็ม 10 ไปเลยครับ ในการใช้งาน ระบายความร้อนคือดีมาก ROV ปรับได้สูงสุด Genshin Impact ปรับได้สูงสุด PUBG Mobile โคตรลื่นครับผม Free Fire Max ปรับได้สูงสุด โคตรลื่น อันนี้พีไม่ได้นโมครับ พีเล่นจริงมาแล้วแหละในการใช้งานบอกเลยว่าหายห่วงครับ แต่ Netflix นะครับผมเป็น L3 ไว้อะไรครับผม Netflix เป็น L3 กับรุ่นปัจจุบันกับราคา rate นี้ควรเป็น L1 นะ L3 ก็คือเป็นได้แค่ 480p ครับผมในการดู Netflix แต่ถ้าเป็น L1 ครับผมถ้าเราสมัครที่เป็น Pro HD เราก็สามารถดูระดับที่มันเป็น HD ขึ้นไปได้อย่างสบายแน่นอนครับ ในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าคุณสมบัติบางอย่างมันก็ดี คุณสมบัติบางอย่างมันก็ไม่ดีครับในการใช้งานครับ นี่ครับ ให้ดูเลย นี่ ก็ถือว่าโอเคเหรอครับในการใช้งานตัวนี้นะ บอกเลยว่ามันหายห่วงมากในการใช้งานครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเรื่องลำโพงครับ กับลำโพงตัวนี้มันเป็นไงบ้างผม ถ้าพีเปิดนะครับผมกับเรื่องเสียงนะ ให้ดู นี่ บอกเลยว่าเสียงลำโพงครับผมเป็น DTS นะครับ
Obtain
นี่ลำโพง
anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still
นี่ลำโพงถือว่าเสียงดีครับ เป็นลำโพงหนึ่งตัวที่มันโอเคมากครับ บอกเลยว่าจุดเด่นของสมาร์ทโฟนตัวนี้ครับ เป็นรุ่น 5G ที่เล่นเกมดีมากครับผมในการใช้งาน แต่ผมจุดสังเกตหรือว่าข้อเสียเลยคือเรื่องกล้องครับ เรื่องกล้องนี้ก็ให้6เต็ม10บอกเลยว่าคุณสมบัติของเรื่องกล้องนี้ควรปรับปรุงครับ กล้องหน้าถ่ายแล้วมันแบบ มันเป็น noise มันเป็นสีที่ไม่คมชัดครับ มันเป็นหลอกๆครับ กล้องหน้านี่บอกเลยว่าต้องปรับปรุงต้องอัปเดตอีกเยอะครับผมกับเจ้า Nubia Neo 5G ตัวนี้ครับผมให้ดูเลยครับ นี่ครับ ให้ดูเลย เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูครับตอนนี้ นี่ครับ บอกเลยว่าดูครับสภาพ มันไม่ผ่านเลยครับผมสำหรับกล้องหน้าถือว่าหลอกมากครับผมสำหรับกล้องหน้าตัวนี้ครับในการใช้งานแบตก็เหมือนกันครับแบตตัวนี้ครับไม่ได้อยู่ได้ทั้งวันนะครับแบตมันก็อึดอยู่แต่มันก็เล่นเกมบางทีอ่ะมันไม่ถึงวันครับแบตมันให้มาน้อย สมควรรุ่นนี้ครับควรให้มาประมาณ 5,000 ครับแบตรุ่นนี้ให้มาหลัก 4,000 ถือว่าน้อยมากๆครับกับแบตแต่ก็ถือว่ารับได้ครับแล้วก็ fast charge ครับตัวนี้ให้มา 22.5 วัตต์รุ่นอื่นครับผมราคาเลย 4,000 5,000 เขาได้มา 45 วัตต์แล้วต้องปรับปรุงครับผมแล้วก็หน้าจอนี้ครับผมหน้าจอมันไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ครับผมในการใช้งานในที่กลางแจ้งพี่มองว่ามันต้องปรับปรุงแล้วแหละในการใช้งานบอกเลยว่า มันจอมันก็ยังต้องปรับปรุงในการสู้แสงนะครับแต่โดดเด่นครับเล่นเกมมาแหละพี่บอกเลยว่าเล่นเกมใครซื้อไปเล่นเกมเชิญครับตัวนี้คือสุดยอดมากเล่นเกม บอกเลยว่ามันคุ้มเทียบเข้าราคาหลักหมื่นสำหรับเล่นเกมได้นะครับผมแต่ฟังก์ชันต่างๆมันอาจจะไม่ได้แบบมีอาการแบบลื่นไหลมันอาจจะมีบั๊กมีอะไรเนื่องด้วยมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ CPU ตัวใหม่นะครับผมอาจจะยังไม่ได้เก่งมากจนเกินไปครับผมกับตัว Unisoc ผม T820 ตัวนี้บอกเลยว่าต้องปรับปรุงอีกเยอะครับผมแต่เล่นเกมนี่หายห่วงแน่นอนครับพี่ชอบมากก็คือเรื่อง body นั่นแหละ body คือมันสวยจริงครับในการใช้งานครับบอกเลยว่า body คือมันสบายมากในการใช้งานแล้วก็ผมตัวนี้มันมีในการปรับนะครับลูกเล่นนะผมในการแนะนำอุปกรณ์ต่างๆบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นการที่ใช้งานผสมผสานครับมีโหมดต่างๆให้เราเลือกมากมายดีไซน์การออกแบบมันสวยงามมากซึ่งพี่ชอบมากกับดีไซน์ที่มันออกแบบ wallpaper ออกแบบ GUI ครับมัน interface มันคือสวยงามมากอันนี้พี่ขอยืนยันเลยว่ามันสวยจริงครับกับ interface ต่างๆครับที่เขาออกแบบมาให้เราครับนี่เห็นไหม คือมันออกแบบ interface มาได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับในการใช้งานตัวนี้ครับ interface คือมันเป็น Enjoy ครับกับผู้ใช้จริงครับเห็นไหมว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับเล่นเกมจริงๆใครซื้อไปเล่นเกมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากพี่ขอยืนยันว่ามันสุดยอดมากเลยครับมันมีการปรับหมวด frame rate ครับผมบริเวณนี้จะขึ้น frame rate ระหว่างเล่นเกมว่า frame rate เราณตอนนี้มันเป็นไงบ้างปรับได้ทุกอย่างครับบอกเลยว่าความร้อนความอะไรในการใช้งานถือว่าหายห่วงแน่นอนกับตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมารู้สึกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับกับที่เราจ่ายไปราคา rate 6,000 ถือว่าสุดยอดมากๆเลยแหละในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า ตัว Nubia นะครับออกแบบตัวนี้มาเล่นเกมเฉพาะบอกเลยว่าหายห่วงใครต้องการมือถือที่ไปเล่นเกม Nubia Neo 5G ตัวนี้ตอบโจทย์มาก แต่บั๊กต่างๆมันยังมีครับที่บอกนั่นแหละ เช่นบั๊กดู YouTube เป็นตัว HDR ครับ อาการค้างคือมันค้างเลยครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวพีให้ดูนะครับว่าอาการค้างมันเป็นไงบ้างนะครับผมกับตัวนี้นะครับ นี่เวลาเราดูนะครับผมพี่จะขอดูเป็น 4K HDR หรือว่าเป็น 4K ที่เปิด HDR ทุกรุ่นครับ ที่เปิด HDR ทุกความจุหรือว่าทุกฟังก์ชันครับผมของตัวนี้มันค้างหมดเลยครับ เช่นพี่เปิด 240p 320p 720p มันก็ค้างครับ ให้ดู นี่ครับ อันนี้พี่เปิดแค่ อันนี้มันเปิดไม่ได้ครับผมเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะครับ มันค้างแล้วครับ เปิด HDR ต่ำๆก็ยังค้างครับ มันไม่เกี่ยวกับ 4K นะครับ เปิดต่ำมันก็ยังค้างครับผมกับคุณสมบัติตัวนี้เห็นไหมนี่ครับ เห็นไหมครับไวเปอร์มันเขย่าไหมสัมผัสไม่ได้ผมนอกจากเราจะปิดเปิดใหม่หรือว่าเคลียร์แรมหรือว่าเคลียร์แอปพลิเคชันมันถึงจะใช้งานได้กับตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมเป็นสมาร์ทโฟนขนาดที่พกพาง่ายแล้วก็ดีไซน์สวยนะผมในการใช้งานบอกเลยว่าคุณสมบัติในตัวนี้มันหายห่วงแน่นอนครับกับที่เราจ่ายเงินไปครับ ทุกอย่างครับมันลงตัวน้ำหนักเบาพกพาง่าย CPU ตัวนี้ครับผมทำงานดีมากแรมสูงสุดเพิ่มได้ 18 จิกกับ CPU ตัวนี้ตัว Unisoc T820 หน้าจอ 6.6 นิ้ว Full HD Refresh Rate ผม 120 Hz บอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ แต่อาจจะมีบั๊กต่างๆครับในการใช้งาน แบตก็ถือว่าอยู่ได้ 1 วันนะครับ แต่ไม่ได้อึดมาก แบต 4,500 มิลลิแอมป์ครับผม รองรับ fast charge 22.5 วัตต์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ